ผีลากขา เสียงเดินลากขาตามถนนดินแดงดังคลืดคลืด ดังไปทั่วบริเวณหมู่บ้านในกลางดึก พร้อมกับเสียงหมาหลายตัว ที่เห่าหอนรับกันมาเป็นทอดๆ ตามที่เสียงนั้นเดินไป เสียงเดินลากเท้านี้ มักจะไปหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งเป็นประจำ และจะหยุดนิ่งอยู่แบบนั้นไม่กี่อึดใจ ก่อนจะเดินลากเท้าออกจากหมู่บ้าน ไปที่ป่าท้ายหมู่บ้าน เช้าตรู่วันต่อมา ก็เริ่มมีเสียงพูดคุยกันของชาวบ้านเล่าลือถึงเหตุการณ์เมื่อคืน นี่เอง ได้ยินไหม เมื่อคืนเสียงเหมือนคนลากเท้านั่นนะ เสียงเจียวจ้าวดังขึ้นไม่หยุดหย่อน และมันเริ่มขยายวงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านบางคนทำงานหนัก พอหัวถึงหมอนก็หลับสนิทไม่ได้ยินอะไร บางคนก็บอกว่าเป็นเสียงของคนบ้าจากหมู่บ้านอื่นที่ชอบเดินเตร็ดเตร่ไปทั่ว บ้างก็บอกว่าเป็นเสียงของผี แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ได้ว่า เสียงนั้นเป็นเสียงของอะไรกันแน่ จนกระทั่งในคืนที่สอง ก็มีเสียงลากเท้าเดินไปทั่วทั้งหมู่บ้านอีก คราวนี้มีกลิ่นเน่าลอยคละคลุ้งตามเสียงนั้นไป บางคนที่คิดว่าเป็นผี ก็ทำได้แค่นอนฟัง ไม่กล้าขยับลุกไปดู ได้แต่นอนตัวสั่น คลื่นไส้กับกลิ่นที่โชยมา เช้าวันถัดมา มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างของชาวบ้านที่จับกลุ่มคุยกันตอนเช้าๆพูดคุยกันอย่างไม่หยุดหย่อน โดยในกลุ่มชาวบ้านที่คุยกันนั้น มีชายหนุ่มขี้เหล้าคนหนึ่งชื่อนายคำ นายคำเป็นผู้ชายหาม มักมีนิสัยชอบทำอะไรพิเรนพิเรน และกล้าเกินคนเสมอ เมื่อได้ยินชาวบ้านพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้น เขาจึงเสนอตัวที่จะออกมาดูในคืนนี้ มันคืออะไรกันแน่ เอ้ย ผีเผลอมันไม่มีจริงหรอก มีแต่พวกปัญญาอ่อนเท่านั้นนะที่เชื่อ เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะรอดูเลย เสียงนี่มันจะมาอีกไหม เขาพูดออกมาด้วยท่าทีที่พยอง ในคืนที่สาม นายดำไม่ยอมนอน ซุ่มอยู่บนบ้านเงียบๆรอจนถึงช่วงเวลาตีหนึ่ง ที่มีเสียงเดินลากเท้าเดินเข้ามาในหมู่บ้าน พอถึงช่วงเวลานั้น จะมีเสียงหมาหอนออกมาต้อนรับเหมือนอย่างเคย ก่อนจะมีเสียงคลืดคลืดลากเท้าตามมา ครั้งนี้ไม่เพียงแต่มีเสียงลากเท้ากลิ่นเน่า แต่ยังมีเสียงร้องไห้โหยหวนเย็นอย่าเยือกดังตามมาอีกด้วย ในคำที่กำลังจะเปิดหน้าต่างออกไปดู ก็ต้องชะงักอยู่สักครู่ และคิดว่าคงจะมีคนกุเรื่องขึ้นมาแกล้งแน่นอน ตนจึงเปิดหน้าต่างออกไปด่า เสียงเปิดหน้าต่างไม้ชั้นสองดังขึ้นอย่างแรง เมื่อเสียงนั้นเดินผ่านหน้าบ้าน กำลังจะตะโกนด่าอยู่แล้วเชียว แต่สายตาก็เหลือบไปเห็นด้านหลังของเจ้าของเสียง ร่างนั้นเป็นผู้หญิง ใส่เสื้อสีขาว กระโปรงยาวสีดำถึงเข่า ผมด้านหลังยาวสลวยถึงเอว ดูเหมือนว่า หญิงสาวปริศนา น่าจะมีอาการบาดเจ็บที่ข้างขวาด้วย เพราะเธอเดินลากขาเหมือนคนขาหัก นั่นไง กูว่าแล้ว ต้องไม่ใช่ผี เขาพูดกับตัวเองก่อนจะตะโกนเรียก น้องสาว น้องสาวที่อยู่บนถนนน่ะ มาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้จ๊ะ บ้านช่องอยู่ไหน ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ ในคำตะโกนถามเชิงแซว ทำให้หญิงสาวคนนั้นหยุดเดิน ก่อนจะหันหน้ามาช้าๆ เมื่อนายคำได้เห็นหน้าของหญิงสาวคนนั้น ก็ถึงกับร้องเสียงหลง เพราะหน้าของผู้หญิงที่อยู่บนถนน หน้าของเธอเต็มไปด้วยเลือด แทบจะมองไม่เห็นหน้าที่แท้จริงของเธอเลย เช้าวันต่อมา ญาติของนายคำก็เอาไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังว่า นายคำโดนผีผู้หญิงหน้าเละเมื่อคืนหลอก ตอนนี้นอนเพ้อหมดสติ ไข้ขึ้นอยู่ที่บ้าน ทำให้คนในหมู่บ้านยิ่งหวาดกลัวกันไปใหญ่ กับเรื่องเสียงฝีเท้าที่มากับเสียงร้องไห้ ในคืนวันที่ 4 หมู่บ้านในชนบทที่มักจะเงียบตั้งแต่หัวค่ำอยู่แล้ว ก็กลับเงียบเชียบยิ่งกว่าเดิม ไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อย มีเพียงเสียงลมอ่อนๆ กระทบกับต้นไม้ ในคืนนี้ตอนเวลา ตีหนึ่ง ทุกอย่างเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็น แต่ในวันนี้ไม่ได้มีแค่เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นที่น่าสงสาร แต่มีเสียงคนด่าทอสาปแช่งดังออกมาด้วย ชาวบ้านที่ยังไม่นอน ต่างก็พากันตัวสั่นหวาดกลัวกับสิ่งที่ได้ยิน บางคนก็วิ่งเข้าห้องพระของบ้านตัวเองไป เสียงลากเท้ายังคงดังต่อไปเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังเดิม และร้องสาปแช่งโดยถ้อยคำหยาบคาย ก่อนจะเดินหายไปจากหมู่บ้านเหมือนเดิม ในเช้าของวันนี้ เริ่มมีผู้คนสังเกตได้ว่า ทำไมทุกคืนเสียงที่เดินเข้ามาในหมู่บ้าน ต้องเดินมาหยุดอยู่กับที่สักพัก แล้วถึงเดินต่อเสมอ ซึ่งหลายคนก็เห็นด้วย แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเป็นแน่ และถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง ต่อไปนี้ทุกคนในหมู่บ้านก็จะอยู่ในความกลัวและหวาดระแวงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ทุกคนรวมถึงผู้ใหญ่บ้าน จึงได้ประชุมกันว่า จะขอผู้กล้าในหมู่บ้านสัก 10-15 คน เพื่อมาซุ่มดูในจุดเกือบท้ายหมู่บ้าน เพื่อจะดูว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคน หรือว่าเป็นผีกันแน่ และถึงเป็นผีจริง ก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเธอต้องการอะไร ในคืนนั้นจึงมีแต่ผู้ชายทั้งหมด 12 คน มีทั้งวัยรุ่น วัยกลางคน รวมถึงผู้ใหญ่บ้าน คอยซุ่มดูอยู่ด้วย ตีหนึ่งเวลาเดิม ก็เริ่มมีเสียงหมาหอนดังขึ้น เริ่มมีเสียงลากเท้าตามมา ทั้ง 12 คนต่างหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ทั้งตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกัน เสียงร้องไห้ ดังขึ้นมาเรื่อยๆ จนร่างหญิงสาวปริศนาคนนั้น ได้มาหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านที่ชาวบ้านทั้ง 12 คนหลบอยู่ เมื่อทั้งหมดได้เห็นร่างของผู้หญิงคนนั้นเต็มตา บางคนก็น้ำตาไหล บางคนก็ขาแข็ง ช็อก ล้มทั้งยืน บางคนฉี่แตกอยู่ตรงนั้น เพราะหญิงสาวที่เห็น เธอไม่มีหน้าตาให้เห็นเลยแม้แต่น้อย หน้าของเธอมีแต่เลือดสีแดงๆเต็มไปหมด ทั้งจมูกและปากหายไป มองเห็นฟันหมดทุกซี่ จมูกก็เห็นแต่กระดูก ส่วนหน้าผากของเธอ เป็นรอยยุบลงไป เหมือนโดนทุบด้วยของแข็ง จนทำให้สมองไหลออกมา เสื้อขาวที่เธอใส่อยู่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด ขาขวาที่หักจนหมุนผิดรูป เห็นกระดูกทิ่มแทงออกมาอย่างชัดเจน เธอยืนนิ่งอยู่แบบนั้น แววตาอาฆาตของเธอ มองขึ้นไปบนบ้านไม้หลังนั้น แล้วเธอก็ชี้นิ้วขึ้นไป มึงออกมาจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว กูจะหักคอมึงให้ตาย ชาวบ้านที่หลบอยู่ใต้ถุนบ้านทั้ง12คนได้ยินเต็มสองรูหู ก่อนที่ผีสาวตนนั้นจะเดินกระเพลกและลากขาตัวเองหายออกไปจากหมู่บ้านต่อหน้าต่อตา เมื่อผีสาวหายไปแล้ว ทุกคนจึงได้เดินออกมา แต่ก็ไม่ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน เพราะสิ่งที่ทุกคนเห็นและได้ยิน มันติดตาเหลือเกิน ติดตาจนไม่สามารถข่มตาให้หลับได้ จึงพากันไปนั่งอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่ เพื่อจะปรึกษาหารือกัน ลูกเต้าเล่าใครกันล่ะ ฉันไม่เคยเห็นหน้า ไม่รู้ใช่คนแถวนี้ไหม นายฟางพูดขึ้นมากลางวงสนทนา แล้วทำไมถึงชี้ขึ้นไปบนบ้านไอ้ทอมล่ะ หรือว่ามันไปมีเมียอยู่หมู่บ้านอื่นแล้วเมียมันตาย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพูด ฉันว่าถ้าเป็นเมียมันคงไม่สาบไม่แช่งแบบนี้หรอกมั้ง หนึ่งในชาวบ้านพูดขึ้นบ้าง แต่ทุกคนก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัดเท่าไหร่ รอให้ถึงพรุ่งนี้เช้า จึงจะไปถามความจริงจากปากของไอ้ทอม ในตอนเช้าตรู่ ชาวบ้านบางคนก็ขอตัวกลับไปนอน เหลือเพียงลุงเชิงนายฟางและผู้ใหญ่บ้านที่ไปหานายทอม และเพื่อไม่ให้ชาวบ้านแตกตื่น จึงบอกให้บางคนกลับบ้านไปก่อน เมื่อทั้งสามคนไปถึงบ้านนายทอมก็เคาะประตูเรียก แต่ก็ไม่มีวี่แววว่านายทอมจะมาเปิดประตู ทั้งหมดจึงได้ถือวิสาสะพังเข้าไป และขึ้นไปบนบ้าน จึงได้เห็นว่านายทอม นอนกอดพระพุทธรูปไว้แน่น นั่งอยู่มุมห้องมืดๆพึมพำไม่เป็นภาษา เหมือนคนเสียสติ จนนายฟางเดินเข้าไปสะกิดตัวนายทอม นายทอมก็สะดุ้งร้องโวยวายดังลั่น บอกว่าออกไปออกไป เขาพูดวนอยู่แบบนั้น แล้วก็มองไปรอบๆห้องด้วยความหวาดระแวง ลุงเชิงแกพยายามจะเข้าไปปลอบ แกก็บอกว่าทอม นี่ข้าเอง ลุงเชิงน่ะจำได้ไหม แต่ไม่ได้ผล นายทอมเกิดคลั่งขึ้นมามากกว่าเดิม ร้องเสียงดังลั่นบ้าน จนในที่สุด สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นายทอมกระโดดลงจากชั้นสองของบ้าน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็ทำให้ขาของเขาพลิก จนวิ่งไปไหนไม่ได้ ชาวบ้านพากันวิ่งเข้ามามุงดู ทำให้นายทอมโวยวายขึ้นไปอีก ในที่สุดเขาก็หมดสติไป ผู้ใหญ่บ้านจึงพาไปขึ้นรถไปโรงพยาบาลให้หมอรักษา เมื่อไปถึงโรงพยาบาล หมอบอกว่าร่างกายของนายทอมมีแต่แอลกอฮอล์จึงไม่แปลกที่เขาคลั่ง นายทอมยังอยู่ในช่วงวัยหนุ่ม แม่ของเขาทำงานอยู่กรุงเทพคอยส่งเงินมาให้ บ้านหลังนี้จึงมีแค่นายทอมคนเดียว ไม่มีญาติคนอื่นๆ และด้วยความที่เติบโตมาแบบนี้ เขาจึงเป็นคนชอบสำมะเลเทเมา ขับรถกระบะคันเก่าคู่ใจ ไปสังสรรค์กับเพื่อนต่างหมู่บ้านอยู่เสมอ เวลาผ่านไปไม่นาน นายทอมก็ฟื้น ส่างเมา แต่ก็เจ็บไปทั่วทั้งตัว พอเขาเริ่มมีสติ ก็เอาแต่ร้องห่มร้องไห้ และพูดว่าเขาผิดไปแล้ว ซ้ำไปซ้ำมา ผู้ใหญ่บ้านเข้ามาปลอบ จนนายทอมใจเย็นมากขึ้น และเริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ในคืนวันหนึ่งช่วงหัวค่ำ ระหว่างขากลับจากไปกินเหล้ากับเพื่อน ในตอนนั้นเขากำลังขับรถกลับบ้าน ระหว่างทาง ตัวเองก็เมาค่อนข้างมาก และภาพก็ตัดไปชั่วครู่ จนได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเหมือนรถไปชนอะไรบางอย่างเข้า ก็เลยลงไปดู เห็นว่ารถกระบะของเขาชนผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน รู้แต่ว่าชนแรง เพราะร่างของผู้หญิงคนนั้นกระเด็นไปไกลห่างจากตัวรถพอสมควรเลย หน้าของเธอมีแต่เลือด เพราะหน้าเธอถลายถูไปกับทางดินแดง จนไม่เหลือเค้าโครงเดิม ร่างของเธอก็กระเด็นไปติดอยู่ที่หลักกิโลด้วย หน้าผากบุบ จนสมองไหลออกมา มันคือส่วนที่ไปกระแทกกับหลักกิโลนั่นเอง ทำให้ผู้หญิงคนนั้นเธอเสียชีวิตคาที่ ในตอนนั้นนายท่อมส่างเมาทันที แต่ไม่รู้จะทำยังไง ทั้งกลัวเข้าคุก กลัวไปทุกอย่าง จึงได้ตัดสินใจทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาลากศพผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถ และเอาไปไว้ที่ป่าท้ายหมู่บ้าน หลายวันถัดมา ก็ยังไม่มีใครมาตามหา และไม่มีข่าวว่ามีคนหายตัวไปเลย นายท่อมจึงคิดว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นคนบ้าก็ได้ เขาไม่ได้สนใจอะไรอีก จนในคืนวันหนึ่ง ตอนที่นายท่อมขับรถกลับจากบ้านเพื่อนเส้นทางเดิม ก็เริ่มเห็นผู้หญิงคนนั้น เธอยืนอยู่ตามหลักกิโล มองเขาด้วยสายตาอาฆาต นายท่อมคิดว่าตัวเองคงจะตาฝาด เพราะดื่มมาด้วย พอใกล้จะถึงหมู่บ้าน ผู้หญิงคนนั้น คลานสี่ขาวิ่งตามรถของเขามาติดๆ จากนั้น นายท่อมก็ไม่กล้าออกไปไหนอีกเลย ยิ่งพอผีผู้หญิงตนนั้นเริ่มออกมาเดินในหมู่บ้าน และเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของเขา มาเพื่อด่าเขาทุกคืน นายท่อมก็ยิ่งเหมือนคนจะเป็นโรคประสาท นอนไม่หลับทั้งกลางวันกลางคืน ไม่เป็นอันทำอะไร ได้แต่ซื้อเหล้ามากินย้อมใจตัวเอง เมื่อนายท่อมสารภาพผิดของตัวเองทั้งหมด และตอนนี้เขากลัวผีมากกว่ากลัวติดคุก ผู้ใหญ่บ้านจึงพานายท่อมไปแจ้งตำรวจ และให้นายท่อมพาไปยังจุดเกิดเหตุและจุดที่ฝังศพ ซึ่งเมื่อไปถึง ศพก็กำลังขึ้นอืด มีหนอนเจาะชัยตามร่างกาย ได้ประกาศหาคนหาย จึงได้รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ แท้จริง เธอคือลูกสะใภ้ของอีกหมู่บ้าน ติดตามผัวมาเยี่ยมแม่ผัวที่บ้านนอก เธอชื่อผิง เลยไม่แปลกที่จะไม่มีใครรู้จัก และไม่คุ้นหน้าตา ในคืนวันเกิดเหตุ ในกลางดึกคืนนั้น เธอได้ทะเลาะกับผัวอย่างรุนแรง จึงเดินออกจากบ้านเพื่อประชดประชัน แต่สุดท้ายก็ดันมาถูกรถชนตาย ส่วนที่ไม่มีใครตามหาเธอ เพราะแม่ผัวได้บอกกับลูกชายว่า ลูกสะใภ้กลับกรุงเทพไปแล้ว ฝ่ายผัวได้ใช้โทรศัพท์ตู้โทรหาเมียเท่าไหร่ก็ไม่รับ จึงนึกว่ายังไม่ถึงบ้านที่กรุงเทพ หรือถึงแล้วแต่อาจจะยังโกรธอยู่เลยไม่รับสาย เขาก็เลยไม่ได้ผิดสังเกตอะไร และรอยเลือดต่างๆนั้น หลังจากที่นายท่อมชนผู้หญิงคนนั้นแล้ว เขาได้มาทำความสะอาดเช็ดหลักกิโล และในคืนนั้นฝนก็ตกแรง รอยเลือดต่างๆที่ถนนจึงหายไป ทำให้ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ เมื่อทำแผนเสร็จ นายท่อมก็ได้เข้าคุกรับโทษไป แต่อยู่ได้ไม่ถึง3 วัน ในเช้าวันที่3 เพื่อนร่วมคุกของนายท่อมก็เรียกผู้คุมเสียงดังแต่เช้า เพราะนายท่อมได้เสียชีวิตลงแล้ว เมื่อนำไปชันสูตรศพ พบว่านายท่อมคอหักตาย แต่ก็ไม่มีใครทราบเลยว่าใครทำและเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นมา ก็ไม่มีวิญญาณหญิงสาวมาเดินลากขาในหมู่บ้านอีกเลย เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้